นางมาเล่นเมื่อวานเนาะก็เลยได้เห็ดเนี่ยค่ะ ดอกใหญ่แล้ว อืม เห็นบ่สวยๆ
ชิ้นที่สอง
อร่อย อันนี้ morel อันนี้ black trumpet มันก็จะเป็นแบบเหลื่อมๆเนี่ย ไม่ได้ใหม่เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวบุรีรัมย์สิพาไปเก็บเห็ดแตดำเด้อค่ะเมื่อวานนี้พาสำรวจเบิ่งอันเบิ่งเห็ดแตดำในบริเวณหลังบ้านเนาะเห็นอยู่กลุ่มหนึ่งใหญ่ๆก็เลยบ่ได้ใหญ่แต่ว่าดอกใหญ่กลุ่มน้อยๆแต่ดอกใหญ่ก็มื้อนี้ก็สิพาไปเก็บเนาะค่ะเนาะก่อนสิไปเฮาก็มาเลี้ยงไก่ก่อนจ้ะวันนี้เก็บผักเก็บผักอันเคลค่ะ ในสวนมาให้ไก่กินไก่มักแฮงค่ะพี่น้องอ่าพวกผักสดจังซี้ค่ะ ไก่จะมากิน อันนี้ก็อ่าไอ้นั่นก็มากินคือกันไอ้ดอกหญ้านะคะ ถ้าถ้าเก็บมาก็สิมามัดไว้จั่งซี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นดึงแล้วมันจะได้ขาดง่ายขึ้น ถ้าเราถิ้มลงจั่งซั้นแล้วเพิ่นก็ไปจิกจิกจิกมันก็ก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าแบบนี้เพิ่นจะกินง่ายกว่าจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันดีกว่าค่ะพี่น้อง ปล่อยไก่เพิ่นกินอาหารอยู่นี่แหละ เห็นมาไม่ออกก็สิออกมานำ บ่าวเอ้ย มันคิดว่ามันเป็นหมาไอ้บ่าวมันไม่คิดว่ามันเป็นไก่เลย ถ้าอยู่ข้างนอกก็ไปส่องแต่หน้าต่างสิเข้าแต่บ้าน เพื่อนๆวันนี้ก็ ออกมาจากคอกไก่ละไป เราก็จะไปเก็บ เห็ดมันเอ่อเห็ดอะไรนะแต้ดำค่ะ แต้ดำอยู่ทั้งพุ่นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดอ่าพวกเห็ดเพิง เห็ดอันนี้ออก แถวเนี้ย จะมีเห็ดมันปูคือกันจ้ะแต่ว่า รอดูรอฝนอีกจัก หน่อยค่ะมันยังไม่ทันได้เห็นวีแววเลยค่ะ ยังไม่เห็นดอกเล็กดอกน้อยเพิ่นเลย ตอนนี้ฝนก็สิบ่ตกอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าซุ่ม ออกมาก่อนเห็ดแต่ดำนะอาจจะแห้งคือกันจ้ะ ตรงเนี้ย โอ้นี่ไง ตรงนี้ไม่เห็นเลยค่ะเมื่อวานนี่ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย่างมาเจอจ้าเอเลยพร้อมกันกับพี่น้องเลยเนี่ย เท่แรก ตรงนี้มันเป็นหม่องที่มันเคยออกนั่นแหละแต่ว่าเมื่อวานนี่บ่เห็นจ้ะ นี่ค่ะดอกสวยๆเลยอะ เราก็จะเก็บเลยค่ะ อืม เห็นกลุ่มเห็ดฝรั่งเพิ่นโพสค่ะพี่น้องสำหรับก็บ่คิดว่าเห็ดจะออกจริง เลยย่างมาเล่นเมื่อวานเนาะก็เลยได้เห็ดเนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ละ ค่ะพี่น้องก่อนจะไปสำหรับจะ ขอคุยแป๊บนึงเพื่อนๆคอมเมนต์มาก็ขอตอบคอมเมนต์นิดนึงเนาะ เพื่อนๆบางคนเพิ่นก็เห็นสำหรับเก็บเห็ดเอ่อ โมเรลมาเอามาเฮ็ดเชื้อคือจังบ่เอา คือบ่ถอนมามันสิมีเชื้อได้จังใดวะติ ที่จริงแล้วเชื้อเห็ดเพิ่นจะ อยู่นำพวกดอกเนาะสปอร์เห็ดมันจะดูอยู่กับดอก ดอกเห็ดค่ะมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับ เอ่อตรงดินตรงหยังเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามันจะเกิดขึ้นได้มันก็อยู่ในอุณหภูมิ และ เอ่อสิ่งแวดล้อมนะคะเห็ดมันถึงจะออกเนาะ อันนี้ดอกน้อยเพิ่นพี่น้องนี่ นะคะ เพิ่นก็สงสัยมาเนาะสาวลำก็ขอตอบตรงนี้เนาะ ตัวนี้ ดอกยังน้อยอยู่ค่ะน่าจะมีดอกน้อยอยู่ข้างล่างนี่ แต่ต้องรอฝนอีกจักหน่อยค่ะตรงนี้ มันขึ้นเป็น เอ่อกระยุมกระยิม อืม เขาต้องเก็บใบไม้ไว้ด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเขาปัดใบไม้ออกเดี๋ยวมันจะแห้งเดี๋ยวเห็ดมันจะบ่ใหญ่จ้ะ ดินมันจะแห้งนะคะ นะคะตรงที่เจอเมื่อวานเนาะ เขาก็มาเก็บ ดอกสามดอกแรกที่เราเจอนะคะที่จริงถ้าฝนมาอีกนะมันจะบาน แล้วก็จะสวยกว่านี้เห็นดอกน้อยทั้งพุ่นอีกค่ะ ปล่อยเขาไว้ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาเก็บ อีกเทื่อ ยามเพิ่นใหญ่เต็มที่ อันนี้สดๆเลยค่ะยังบ่ทันได้แห้ง และเห็ดอันนี้เอ่อเพิ่นจะคือใบไม้แห้งค่ะสีเพิ่น ถ้าบ่รู้จักมองนี่ ต้องย่างแบบไปเหยียบอีหลีเพิ่นแหละพี่น้องค่อยเห็น <laughs> ตอนแรกสาวบลำเห็นเป็นคือจังเห็นว่าติเพราะว่ามันแห้งเวลามันแห้งแล้วมันโดน มันโดนน้ำฝนมาที่หลังอีกเทื่อนึงจังซี่พี่น้อง แล้วมันจะเละแล้วกลายเป็นสีดำ แล้วก็เปื่อยอะค่ะ นั่นแหละมันจะเฮ็ดให้เฮาเห็นค่ะถ้าอยู่จังซี่แล้วถ้าเฮาบ่เคยเห็นนี่มันจะ หายากมากเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้ สองแล้วเพิ่นก็อู้ดอกเล็กๆดูค่ะเล็กมาก แสดงว่าดอกเล็กเพิ่นกำลังออก เห็นปะขนาดอยู่ใต้นี้ นี่ค่ะดอกน้อยเพิ่น มันจะอยู่ใต้ใบไม้ค่ะยังบ่ทันได้ออก ยังบ่ทันได้โผล่ เนี่ยค่ะ เห็นปะอยู่คือใบไม้แห้งค่ะพี่น้อง นอกจากว่าเฮาฮู้บริเวณนั้นที่เพิ่นเคยออกเฮากลับไป เฮาไปส่องอ่ะถึงจะเห็นนะคะ ดอกน้อยๆยังสิเอาไว้ก่อนค่ะพูนข้างเทิงพูนก็มีค่ะ ดอกเล็กๆยังไม่โตแต่อ่าถ้าเพิ่นใหญ่แห้งๆแล้วมันก็สิโดดเด่นขึ้นมาค่ะมันจะพ่นใบไม้ขึ้นมา ไปเฮาไปเก็บตรงนั้นเนาะตรงที่เห็น ใบเมื่อวานนี่ ตรงนี้แฟนเพิ่นลาดยางใหม่เด้อค่ะ เพิ่นจะเอาเทเลอร์เพิ่นมาไว้ข้างเทิงนี้ แต่ว่าตอนนี้มันขึ้นยังบ่ทันได้ค่ะ ก็เลยไว้ข้างล่างไปก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดใต้นี่ค่ะ ตรงเนี้ยก็จะมีเห็ดพวกเห็ดเพิงเห็ดหยังออก ข้างในป่าพุ่นนี่จะมีพวกเห็ดเพิงแล้วก็ เห็ดมันปูแน่เห็ดเพิงแน่ แล้วก็จะหลากหลายชนิดอะค่ะ ที่จริงเพิ่นออกก็พื้นที่ใหญ่อยู่แต่ว่าเพิ่นออกบ่ทันกันจ้ะพี่น้อง เนาะเห็นบ่คือใบไม้แห้งเลย มันจะคือใบไม้แห้งคักพี่น้อง โอ้โห นี่ค่ะ <laughs> เห็นบ่โอ้ยลมเหี่ยอ้าวเหี่ยออก พอพอเขานั่งลงแล้วโอ้พี่น้องเมื่อวานนี้บ่เห็นได้อยู่พุ่น พุ่น เมื่อวานนี้บ่เห็นนะ สำหรับเห็นแค่ตรงนี้ นี่นี่ พุ่นเดดอกเล็กดอกน้อยเพิ่นพี่น้อง อืม นี่อีก เอาอีหยังมันถอนกินอยู่ตรงนี้ ดูมีคือจังมีหยังกินนี่แหละ จ้ะเดี๋ยวมาเก็บกันเลย เนาะเนี่ย ถ่าย ถ่ายให้เบิ่งคือใบไม้แห้งบ่พี่น้องคือใบไม้แห้งเนาะ มันจะเบิ่งยากมากๆเลย ตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่เห็นเราแบบว่ามันมันมันเละก่อนเพราะว่ามันมันออกก่อนหมู่เห็นปะ ตรงนี้มันจะออกก่อนหมู่สาวลำก็เลยย่างมาหลังจากที่ มันแห้งนะคะ พอมันแห้งแล้วมันถูกฝนนะคะมันก็จะเละ บัดนี้พอมันเละเราก็เลยแนมเห็นแต่ถ้าจั่งซี้ถ้าบ่รู้นี่ ก็จะแนมยากแน่จ้ะ มันจะมีดอกเล็กดอกน้อยอยู่ใต้ใบไม้ก็มีจ้ะ เดี๋ยวเราก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆไปก่อน อืมใหญ่เต็มที่แล้วค่ะแต่ว่า ฝนเพิ่นบ่ได้ตกใส่ สีเพิ่นก็เลยเป็นสีเทาๆ สีแบบแห้งๆอะค่ะ แต่ถ้ามันถึกน้ำมันจะเป็นสีดำเลยค่ะเห็ดอันนี้ ถ้าเพิ่นได้น้ำคักๆเห็นปะอู้นี่ค่ะ ดอกเล็กๆเลยค่ะนี่สวยๆเลยค่ะ กำลังออก เห็ดอันนี้จะหอมมากยิ่งได้แห้งยิ่งได้หอมจ้ะ เพื่อนที่มาเก็บเห็ดโมเรลนำนะ แบ่งเอาดอกแห้งให้เพิ่น หมู่เพิ่นว่าหอมหอมแห้งมากมาเก็บตัวนี้ โอ้ดอกเล็กๆนี่ก็มีนะคะต้องระวังค่ะต้องอย่าเหยียบเพิ่นเวลาสาวลำเก็บเห็ดสาวลำจะระวังมากๆเวลาย่างค่ะ จะระวังย่านเหยียบดอกน้อยเพิ่น อยู่แถวบ้านเครื่องบินหลายเด้อค่ะ ต้องขออภัยแหน่เพราะว่าเป็นทางผ่านเครื่องบินค่ะ ห่างจากสนามบินอยู่ครึ่งชั่วโมง แต่ว่ามันเป็นทางทางขึ้นทางลงสนามบินอะนะ เครื่องบินเพิ่นขึ้นเพิ่นลงทางนี้ เครื่องบินเสียงเครื่องบินก็เลยต่อเนื่องเลยค่ะ บ่ขาดสายเลย นี่ค่ะ อันนี้บ่ได้แห้งแต่ว่าสีเพิ่น โอ้ย เครื่องบินก็ได้เนาะ ลำใหม่อีกแล้วเนี่ย ไปแล้วลำหนึ่งแล้วก็พอเราเปิดไทยก็มาอีกพี่น้องเอ้ย เครื่องบินก็ได้ ที่จริงถ้าถ้าแม่นเอ่อปีที่แล้วรุ่นที่แล้วพี่ถ้าสำหรับตอนสำหรับเก็บถ้ารอให้มันใหญ่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห แบบสุดยอดเลยอะ แต่ว่าย้านคนอื่นไปเก็บก่อนพี่น้องสำหรับก็เลยเก็บ คือมันหลายแฮงอะ มันเป็นพืชเนาะ ตอนนั้น เนี่ย ตอนนั้นเก็บแต่ดอกประมาณนี้บ่ทันได้บานเต็มที่ ถ้ามันบานเต็มที่ก็ประมาณแบบ แบบในตะกร้านี่ค่ะ อันนี้ก็ได้คือได้คือกัน แต่ว่าเพิ่นก็ยังบานได้อีกเด้อ เนี่ยบานได้อีกจ้ะ เพื่อนๆถามว่าเห็ดโมเรลน่ะมันกินได้อีหลีติเพิ่นติเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ เข้าใจอยู่คนบ่เคยเห็น อ่า เห็ดโมเรลเนี่ยเป็นเห็ดที่แพงรองลงมาอีก ประมาณ คือแบบ รองอยู่ระหว่าง อันดับสองอันดับสามเนาะชนิดของเห็ดที่แพงเนาะ เห็ดโมเรลน่ะ ทรัฟเฟิลเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ย มันจะแพงอันดับหนึ่งแม่นบ่ แล้วก็จะมาเห็ดโมเรลหรือว่าเห็ดคิงโบลีสอหย่างเสียค่ะ เห็ดผึ้งหวานเสียมันจะแพง แต่ว่าที่มัน ที่เห็ดโมเรลเป็นอย่างสำหรับว่าเห็ดโมเรลมันจะรองลงมาจากเห็ดผึ้ง หวานสำหรับคิดว่าเห็ดโมเรลมันจะบ่หนักคือจั่งเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหวานมันดอกใหญ่มันก็จะหนักกว่าแม่นบ่ นี่ค่ะเห็นบ่ ดอกบานเต็มที่เพิ่น กลายแล้วเวลาเรามาสั่งปริมาณมันน่ะ ปริมาณเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่อะอาจจะปริมาณน้อยดอกกว่า แต่ว่าเห็ดโมเรลอาจจะใส่ปริมาณ ดอกหลายกว่าก็ อยู่ประมาณส่ำกันละมั้ง ความแพงนะ คิดว่าเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย อือหือ เดี๋ยวค่อยมาส่องอีกค่ะพี่น้อง เอาแต่อันที่มัน เนี่ยค่ะ อันนี้ดอกน้อยๆเอาไว้ก่อน เบิ่งเบิ่งนี่ค่ะเบิ่งเห็นบ่ที่ใต้ใบไม้ แต่ใบไม้ก็หลายเติบค่ะ เอาแต่ดอกที่ บานๆแบบนี้ ไปก่อน อืมเบิ่งเนี่ย อืมดอกน้อยอยู่ เก็บเห็ดอยู่เดินบ้านเจ้าของเสียวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็บมันหลายหลาย ต้องนั่งเก็บแบบเนี้ย ยิ่งที่เห็ดแบบนี้ต้องนั่งเก็บเอา ย่านเห็บขึ้นกับนั่น ไปเร็วก็บ่ได้ มันหายากเบิ่งค่ะเบิ่งดอกน้อยมัน เห็ดอันนี้หอมแฮงพี่น้องเห็ดใส่พวกสปาเกตตีซอสหรือว่า เอ่อพวกพิซซ่าโรยหน้าพิซซ่าหรือว่าพิซซ่าสปาเกตตีซอสของฝรั่งนี่ค่ะพี่น้องแซ่บ มันจะหอม เอาใส่แกงก็ได้เลยค่ะ อันนี้เบิ่งคือจังเห็ดมันจะบ่มันจะเปราะมันคือจะแตกง่ายแม่นบ่ แต่ที่จริงเวลามันเฮาเอาไปคลุกแล้วมันจะเหนียวค่ะ มันจะแบบมันจะเป็นเส้นเหนียว บ่ได้เหนียวแบบกินยากเด้ คือแบบบ่ได้เละอะค่ะ เนี่ย สวยงามเลยค่ะ ดอก บานละ ดอกเล็กๆเอาไว้ เนี่ยค่ะเห็นปะ ดอกเล็กๆนะ ถ้าฝนตกมานี่เพิ่นก็จะใหญ่ แต่ถ้าฝนบ่ตกมาอาจจะแห้ง ดอกเล็กใต้ใบไม้นี่ก็หลาย อืมเบิ่งเนี่ยค่ะ อันเนี้ยเอาไว้ก่อนได้เด้ มันใหญ่แต่ว่ามันยังบ่บาน ว้าว อันนี้โดนกินค่ะ หอมเห็ดอันนี้หอมแห้ง บางคนอาจจะว่าฉุนนะ แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้ดอกเล็กขึ้นมา ไหนเมื่อกี้ เออตอนนี้เห็นแต่ดอกเล็ก ดอกพ่อกระเทิน เนี่ยค่ะ ดอกพ่อกระเทินเนี่ย แล้วก็นี่ นี่ค่ะ มันกระเทินอยู่ ตรงคุณแม่ โอ้ยใต้ใบไม้จ้ะนี่ ว้านี่นี่นี่ เกือบเหยียบเห็นปะ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เบิ้งค่ะ เบิ้งเบิ้งเมื่อวานบ่เห็นได้ เมื่อกี้ก็บ่เห็นต้องส่องแล้วส่องอีกนะคะ ส่องแล้วส่องอีกค่อยเห็น อืม อืม ดอกนี่มันน่าจะโตได้อีกแต่ว่า ถ้าฝนประมาณมันจะโตป่ะเนาะ โหดอกเล็กดอกน้อยก็มี เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ นี่จ้ะ โอ้ดอกใหญ่ นี่ ยันแต่มันอยู่มันใหญ่อยู่ใต้ใบไม้อะพี่น้องยันแต่เฮาบ่เห็นนะ ใต้ใบไม้ อากาศดีแฮงพี่น้องลมเย็นวอยๆเลย ที่จริงแล้วช่วงนี้นะมันจะแบบอากาศร้อนแล้วนะ เดี๋ยวเพียมันเป็นเดือนเมษา เมษาพฤษภามันก็จะร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พี่หนาวเฉยพี่น้อง อากาศเย็นเฉยดีใจแฮงแต่ว่า บ่ค่อยสู้กับอากาศร้อนจ้ะพี่น้อง มีโรคประจำตัวเนาะพวกไมเกรน เวลาอากาศร้อนมามันจะปวดหัวจ้ะอยู่ข้างนอกโดนบ่ได้ นี่ค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ดอกเพิ่นก็ยังน้อยๆนะ อืมเล็กๆอ่ะ คือใบไม้แห้ง ค่ะพี่น้องตอนนั้นพาเก็บอยู่พูนเนาะข้างล่างพุ่น ข้างล่างพุ่นนี่ก็เลยลองย่างขึ้นมาข้างเทิงนี่ค่ะ ลองย่างมาเคยคิดว่าเคยเห็นน่ะนะคะก็เลยขึ้นมาส่องค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะเห็นจุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง คือใบไม้แห้ง เว้นคือใบไม้แห้งเป็นนั้นเฮาก็แนมเห็นเนาะพี่น้อง ดูค่ะ นี่ อ่าบานแล้วเหมือนกันเลยจ้ะ นี่เด้เดี๋ยวเราต้องหาเพิ่มค่ะแถวๆนี้แหละ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ เห็ดอู้แดดส่องสวยๆขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ตรงหลายๆบ่ได้ถ่ายเลย อันนี้บานเต็มที่ได้แล้วค่ะเห็นไหม ความที่เป็นบานเต็มที่มันจะเป็นยังซี่เด้อค่ะ เป็นยังดอกคือบ่ดำบ่ติมัน เพราะว่าฝนมันหยุดไปโดนหลายหลายมือแล้วจ้ะ เริ่มจะแห้ง เลยเป็นสีเทาจ้ะ แซ่บ เขาบอกอร่อย เราต้องชิม เฮ้ยทำไมมัน สไตล์ใหม่ White cream that you add
Alfredo.
ฮะ เฮ้ยทำไมมันเหนียวอ่ะ ปาดไม่ออก อุ้ย โอ้ยเละตุ้มเป๊ะเลย โอ้ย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  hot อ่ะ อืม กรอบ อือหือ อืม ร้อน hot very good ยังไม่ได้กินเห็ดเลย เดี๋ยวกิน black trumpet ก่อน อืม black trumpet หอมหอม อร่อย tasty black trumpet อืม อืม รอบนี้อร่อย I like it อืม black trumpet ใส่อร่อยมาก อืม ฮะ ร้อนอะ อร่อยจริงๆนะคะ อื ม
Different flavor, but it's really good.
อือหือ เออ black trumpet tasty เพื่อนๆกินเอ่อ morel อันนี้ morel แห้งนะ ตากแห้ง แล้วเอามาทำแซ่บกว่าสดอีกจ้ะ มันจะมีกลิ่นหอม อืม กลิ่นหอมกว่าสดอีก ชิ้นที่สอง อร่อย อันนี้ morel อันนี้ black trumpet มันก็จะเป็นแบบเหลื่อมๆเนี่ย ไม่ได้ใหม่เลยค่ะ อืม อืม Black trumpet smells so good and the flavor is really nice. อันนี้ black trumpet ที่เก็บมามื้อนี้เด้อค่ะ ฮะอืม